บทที่สิบสี่ ความสัตย์ซื่อและความเที่ยงธรรมของเขา จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว แมทธิวบทที่ห้า ข้อที่สามสิบเจ็ด แต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่า เจ้าทั้งหลายทำดีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์ แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของเจ้าทั้งหลาย ด้วยว่าซึ่งเป็นสิ่งที่นับถือมากท่ามกลางมนุษย์ ก็ยังเป็นที่เกลียดชังจำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ลูกาบทที่สิบหก ข้อที่สิบห้า ในสายตาของเขา คนถ่อยเป็นคนที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม เขาให้เกียรติแก่ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ถึงสาบานแล้วและต้องเสียประโยชน์ เขาก็ไม่กลับคำ สดุดีบทที่สิบห้า ข้อที่สี่ ผู้ใดที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อ ก็ดำเนินอย่างมั่นคงดี แต่ผู้ที่ทำทางของตนให้ชั่ว ก็จะปรากฏแจ้งแก่คนอื่น สุภาษิตบทที่สิบ ข้อที่เก้า แต่พระองค์ทรงค้ำชูข้าพระองค์ไว้ เพราะความสัตย์สุจริตของพระองค์ และทรงตั้งข้าพระองค์ไว้ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์เป็นนิจ สดุดีบทที่สี่สิบเอ็ด ข้อที่สิบสอง คนชอบธรรมผู้ดำเนินในความสัตย์ซื่อของตน บุตรชายของเขาที่เกิดตามเขามาย่อมได้รับพร สุภาษิตบทที่ยี่สิบ ข้อที่เจ็ด เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น ยอห์นบทที่สิบหก ข้อที่สิบสาม คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอให้พระองค์ทำให้สามีของลูกเป็นคนสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมตามมาตรฐานของพระองค์ โปรดประทานกำลังแก่เขาที่จะพูดว่าใช่เมื่อเขาควรพูดว่าใช่ และโปรดให้ความกล้าแก่เขาที่จะพูดว่าไม่เมื่อเขาควรพูดว่าไม่ ขอให้เขาสามารถยืนหยัดเมื่อเขารู้ว่าถูกต้องและไม่หวั่นไหวภายใต้แรงกดดันของโลกนี้ โปรดอย่าให้เขาเป็นคนที่ฟังทุกคนที่พูด แต่ไม่อาจเข้าถึงหลักแห่งความจริงได้เลย สองทิโมธีบทที่สามข้อที่เจ็ด แต่ขอประทานจิตใจที่ยอมรับการสั่งสอน เต็มใจที่จะฟังถ้อยคำแห่งสติปัญญา และเติบโตในทางของพระองค์ ขอทรงทำให้เขาเป็นชายที่มีชีวิตอยู่ด้วยความจริง โปรดช่วยเขาให้เดินกับพระวิญญาณของพระองค์ในความจริงตลอดเวลา เมื่อพระองค์พระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพระองค์เอง แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น โปรดสถิตกับเขาเพื่อเขาจะเป็นพยานความจริง เพื่อว่าในยามที่เผชิญแรงกดดัน เขาจะตอบสนองด้วยความเชื่อมั่นในความจริงของพระองค์ หากเขาพลาดพลั้งในเรื่องนี้ หรือเรื่องอื่นใดก็ตาม โปรดประทานหัวใจที่ไวต่อการสารภาพความผิดของเขา เพราะพระองค์ได้ตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ว่า ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในเราเลย พระสัญญาเกี่ยวกับการสารภาพบาป ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อที่แปดถึงเก้า ขอทรงอย่าปล่อยให้เขาถูกล่อลวง อย่าให้เขาเป็นคนมุสาในเรื่องใดเลย ขอทรงผูกความจริงและความเมตตาไว้ที่คอของเขา และเขียนมันไว้บนหัวใจของเขา เพื่อเขาจะเป็นที่โปรดปรานและน่านับถือในสายพระเนตรของพระเจ้าและมนุษย์ สุภาษิตบทที่สาม ข้อที่สามถึงสี่ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู ริมฝีปากของคนโง่นำการวิวาทมา และปากของเขาก็เชื้อเชิญการโบย สุภาษิตบทที่สิบแปด ข้อที่หก ความสัตย์ซื่อของคนที่เที่ยงธรรมย่อมนำเขา แต่ความคดโกงของคนทรยศย่อมทำลายเขา สุภาษิตบทที่สิบเอ็ด ข้อที่สาม พระเจ้าทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงพิพากษาข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของข้าพระองค์ และตามความสัตย์สุจริตซึ่งมีอยู่ในข้าพระองค์ สดุดีบทที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ สดุดีบทที่สิบหก ข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระเจ้า เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงให้อภัยกรรมชั่วของข้าพระองค์ เพราะกรรมนั้นใหญ่โตนัก สดุดีบทที่ยี่สิบห้า ข้อที่สิบเอ็ด